สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยค่ะ วันนี้มีซิ่นหมักโคลนสวยๆมาให้ชมสี่ผืนนะคะ สี่เฉดสีงานสวยๆงานใหม่แล้วก็ ลวดลายที่ไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวลองมาชมเผื่อมีผืนไหนที่ถูกใจเป็นงานทอมือบ้านเราค่ะ เอาสีนี้ก่อนเลยค่ะ สีสวย สีหรู ดูแพง ดูใส่แล้วสวยสบายตาค่ะ สีนี้นะคะ อันนี้เป็นสี ครีมงาช้างนะคะ ยกดอกด้วย สีครีมงาช้างบนพื้นสีครีมค่ะ ก็จะเป็นเฉดสีเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นลายดอกบัวค่ะ นกให้ดูลายใกล้ๆชัดๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อเชิงลายน้ำอ่างค่ะ เป็นเฉดสีเดียวกันทั้งผืนนะคะ ผืนนี้ ดูลายใกล้ๆชัดๆนกให้ดูเลยค่ะ เขาจะมีความ สวยงามของลวดลายนะคะ ไม่ใช่เป็นสีพื้น ที่ไม่มีลาย อันนี้มีลายในตัวเป็นเสน่ห์ของซิ่นบ้านเราค่ะ สีนี้จะสวยหรูดูแพงมาก เอาไปตัดใส่กับเสื้อสีครีมด้วยกันได้เลยค่ะนี่ สีสวยสีผู้ดีค่ะ สุภาพเรียบร้อยมากค่ะผืนนี้ค่ะ ใครสนใจทักทายได้นะคะนี่ ที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองสุโขทัยค่ะ ส่วนผืนที่สอง เป็นลายดอกบัวเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเห็นลาย ชัดนิดนึงนะคะ เป็นพื้นด้วยสีครีมยกดอกด้วยชมพูกะปิค่ะ เป็นสีชมพูกะปินะคะ ซึ่งสีจะเข้มกว่าในรูปนิดนึงค่ะ ในรูปสีจะสว่างนกให้ดูลายใกล้ๆค่ะ ก็จะเป็นลายแบบนี้ค่ะ ต่อด้วยหัวโทนเฉดสีเดียวกันนะคะ สีจะเข้มกว่าที่เห็นนะคะ นกเห็นตอนนี้สีนี้คือสีมันสว่างมากนะคะ แล้วก็ต่อเชิง อันนี้เชิงลายมนสิบหกนะคะนี่ค่ะ นกให้ดูลายใกล้ๆก่อนค่ะ เดี๋ยวมาดูอ่า ส่วนนี่ค่ะ เป็นลายดอกบัวเดียวกันนะคะ ใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ สีน้องก็จะเข้มๆเป็นชมพูกะปินะคะ นกบอกผืนนี้ ชมพูกะปิ อันนี้เจอแสงก็จะสว่างจ้าไปนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เรียบ หรูค่ะ ดูหรูดูดูดีค่ะ สีไม่ได้ฉูดฉาดหรือว่าโดดเด่นเกินไปใส่แล้วดู smooth มากค่ะ นี่นะคะ อ่า ผืนที่สามที่มาให้ชมนะคะ ผืนนี้ สองผืนนะคะ ซึ่งเป็นลายลายที่แบบในหนึ่งผืนมีหลายลายมากค่ะ อันนี้เป็นอ่าลายแบบเดียวกันแต่คนละสีนะคะ อันนี้จะยกด้วยสีครีมงาช้างค่ะ นี่ค่ะ สีครีมงาช้างบนพื้นสี อ่า ส้มค่ะ อมส้มนะคะ อันนี้ นี่ค่ะ นกให้ดูลายลายสวยค่ะมีหลายลายในผืนเดียวกันนะคะ ดูนะคะ อันนี้คือช่วงหนึ่งก็จะมีสองลายเห็นไหมคะลายลูกแก้วกับลาย อ่าดอกไม้ค่ะ แล้วก็มีเนี่ยค่ะเป็นลายไทยเหมือนลายสนนะคะแล้วอันนี้ก็ลูกแก้วกับดอกไม้เหมือนกันซึ่งคนละลายกันเห็นไหมคะอันนี้ไม่ใช่งานต่อนะคะเป็นงานทอยกลาย แล้วก็ลายที่สามเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นลายเหมือนต้นสนเลยนะคะแต่เป็นลายนี้ค่ะ แล้วก็ผสมผสานกันไปอันนี้ไม่ใช่เอาแต่ละส่วนส่วนมาต่อกันนะคะอันนี้คือเป็นทอตัวหนึ่งชิ้นอันนี้ก็เป็นลายดอกไม้กับลายลูกแก้วแล้วก็ต่อเชิง ลายน้ำอ่างค่ะ เชิงก็เป็นงานแบบฉบับของซิ่นหมักโคลนนะคะสไลด์เฉดสีค่ะ แล้วเชิงสวยเชิงอันนี้ก็ สวยค่ะเห็นไหมคะเนื้อแน่นมากค่ะ ชุดนี้นกบอกเลยว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ เดี๋ยวนกให้ดูทั้งผืน ซิ่นอันนี้มีเสน่ห์เก๋มากค่ะเพราะในหนึ่งผืนเขาจะมีหลายลาย ใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยค่ะผืนนี้สวยแล้วด้วยยกด้วยสีครีม สีครีมเนี่ยเห็นไหมคะสีครีมดอกเขาก็จะสวยโดดเด่นมากค่ะส่วนใครที่ชอบเข้มๆนกก็แนะนำผืนนี้อันนี้จะเป็น ยกดอกด้วยสีดำนะคะ บนพื้นสีส้มแดงค่ะอันนี้จะเป็นพื้นสีส้มแดงนะคะนี่ค่ะ เขาก็จะมี ลายของเขาเหมือนกันค่ะเป็นลายเดียวกันกับที่นกให้ดูเมื่อกี้ค่ะ แต่อันนี้ให้ดูลายใกล้ๆชัดๆเผื่อใครสนใจค่ะ เชิง เชิงก็จะแน่นมากค่ะ เป็นงานสไลด์สีนะคะเชิง ทั้งผืน สวยค่ะนกบอกเลยเก๋ๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ออกมาไม่กี่ผืนนะคะได้มาไม่กี่ผืนใครที่สนใจก็ทักได้นะคะที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองหรือแอดไลน์สอบถามเกี่ยวกับผ้าสุโขทัยค่ะได้ค่ะสวยทุกผืนค่ะใครชอบสีเนี่ยเห็นไหมคะว่าลายเดียวกันแต่ความโดดเด่นหรือความชอบแล้วแต่ถ้าใครชอบแบบว่าสีฉูดฉาดนิดนึงแจ่มๆก็เป็นเซตนี้ใครชอบเรียบๆก็ หรือว่าละมุนละมุนก็จะเป็นโซนนี้ค่ะเซตนี้ ยกด้วยสีครีมงาช้าง ส่วนใครที่แบบว่าชอบแบบผู้ดีผู้ดีก็นกเชียร์สองผืนนี้ค่ะ สีแบบ สีเดียวกันทั้งผืนนี่ค่ะ นี่ค่ะสีจริงน้องก็จะประมาณนี้เลยค่ะเห็นไหมคะ อาจจะเข้มกว่านี้อีกนิดนึงค่ะนี่ค่ะฝากชมด้วยนะคะซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยค่ะวันนี้นกสวัสดีค่ะ